ลุ้นนะฮะทีมหมูป่าถ้ามาดูจะเจอใครครับ
เจอเจอพูนพูนสวัสดิ์ทีมหมูป่านะครับ
คุณสวัสดิ์คนไหนวะ คนไหนคนไหนคนไหน
โน้ตเจอโน้ตโน้ต
เจอโน้ตเหรอ เออเจอนี่เหรอเอาเลยครับเจอครับเจอหมูป่าท่าประดูนะฮะ น้องโน้ตน้องโน้ต
อภิชัย
การแข่งขันจะแข่งขันมาเป็นสองวันนะวันที่สี่กับวันที่ห้า ตัดสินวันพรุ่งนี้นะครับ
อภิอภิชัยโอเคธรรมนูญ คุณธรรมนูญ
เปิดโอเพ่นนะฮะปีนี้เปิดโอเพ่นนะครับ ไม่มีการกักนะครับ บรรยากาศภายในงานครับ ชิวๆ นะครับวันนี้ท่านเจ้าวาดวัดบ่อไร่นะฮะ ก็ให้เกียรติมาลุ้นการแข่งขันค่ำคืนนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับ แข่งกันสองวัน วันที่สี่กับวันที่ห้า มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์โต๊ะเลยครับนั่งโต๊ะเลย
กระดานที่สามนะครับคุณคุณศักดิ์ครับ
ตอนนี้ก็จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะ นะครับเป็นปีแรกนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดแข่งขันหมากรุกไทยที่อำเภอบ่อไร่นะฮะเป็นการเปิดแข่งขันแบบโอเพ่นนะครับปีนี้
หลอกเราสองพันสี่หลอก ทุกท่านนะครับทุกร้านนะครับ แล้วร้านมรกตนะครับเครื่องซักผ้านะครับหนึ่งเครื่องนะครับ กำนันป้อมนะครับกำนันตำบลบ่อพลอยนะครับ เครื่องซักผ้าหนึ่งตัวนะครับ พงศักดิ์วิทยุนะครับหม้อหุงข้าวหนึ่งพัดลมหนึ่ง สี่บริษัทสมสมบูรณ์นะครับมอบเงินสดให้ สองพัน บาทนะครับ
ตอนนี้ก็จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับหมากรุก
วาลี
เอาเลยครับลุยเลยครับลุยเลยครับพร้อมลุยได้เลยครับ
สวัสดิ์นะครับพัดลมหนึ่งตัวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
พร้อมก็ลุยได้เลยนะครับพร้อมลุยได้เลยนะตอนนี้
ลาบ ชานุวัฒน์นะครับพัดลมหนึ่งตัวนะครับเล่นบอลไล่นะครับรถน้ำร้อนชุดทำกับข้าวนะครับ ปั๊มน้ำมันเจเจนะครับเวิร์กนะครับพัดลมหนึ่งตัวสจ นันทวัฒน์ กำเนิดศรีนะครับพัดลมหนึ่งตัวสอกิจสยามน้ำมันเครื่องสิบสองขวดนะครับหมวกกันน็อกสองอันนะครับ
การแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ แข่งขันหมากรุกไทย
สีเพื่อนนักเรียนนะครับผ้าห่มหนึ่ง
โอเพ่นนะครับรุ่นนี้เปิดโอเพ่นนะครับ
หมอนข้างหนึ่งนะครับ
ที่วัดบ่อไร่นะฮะที่วัดบ่อไร่
ร้านบ้านละนะครับพัดลมหนึ่ง
น้องเจเราก็มาครับน้องเจเราก็มาด้วย
กิติเคมีการเกษตรนะครับหมอนสองพัดลมสอง
นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะมีหลายกระดานด้วยกันนะครับวันนี้
คูลเลอร์สอง ร้านสุภาพลนะครับพัดลมหนึ่งตัว ร้านสุภกรนะครับเตาปิ้งย่างหนึ่งชุดนะครับ ปอกแเตาแก๊สสองชุดนะครับสำหรับของรางวัลปีนี้นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ
คุณเมธีแล้วก็มาด้วยนะครับเมธีเย็นตาโฟนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ร้านแป๊ะบ่อไร่นะครับยากันยุงหนึ่งชุดนะครับร้านรับโอสถนะครับตุ๊กตาผีบอกลูกนะครับ
มาเดินเที่ยวกันนะครับบรรยากาศชิวๆนะครับ
ที่ใส่ปากกามาที่หลังได้ที่หลังนะครับขอเชิญนะครับบัตรรักษาโชคนะครับ
ที่เห็นก็ได้เกียรติจาก ช่างแววเรานะฮะมาเป็นกรรมการนะฮะกรรมการ
หนึ่งบาทยี่สิบบาทนะครับ ตู้เย็นวันนี้ก็ยี่สิบบาทเครื่องซักผ้ายี่สิบบาท ดูดิ
คนยังไม่มาแข่งอีกคนทำไงให้เขา
ครับแวะกันเข้ามาครับแวะกันเข้ามา
ปีนี้ก็มีทีมตชดมาแจมด้วยนะฮะ
ของรางวัลใหญ่ๆอีกมากมายนะครับมาดูกันก่อนนะครับ
เรามันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้านะท่านหลวงพ่อวัดบ่อไร่เลยมีไอเดียว่าเดินได้นะจ๊ะ หนึ่งบาทหนึ่งใบนะหนึ่งบาทหนึ่งใบกับ อะไรเอ่ย หนึ่งบาทหนึ่งใบกับไข่ปลาพาโชค ท่านใดสนใจอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เชิญได้ตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะแม่จ๋ามาได้เลยมาได้เล็งเอาไปหลวงพ่อไม่เอาไว้นะหลวงพ่อบอกหมดคืนนี้ของหมดคืนนี้พรุ่งนี้มาใหม่มีผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้เราอยู่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าราคายี่สิบบาทมาได้เลยนะครับถ้าไปร้านมรกต รางวัลรออยู่นะจ๊ะ มารัวๆเลยมาสำราญแล้วมาเอาบุญทางนี้เลยไล่บอกว่า ของที่โชว์ในวันนี้โยขอกราบขอบคุณ ผู้ใจบุญทั้งหลายที่มาสนับสนุนกับทางวัดบ่อไร่ของเรานะจ๊ะ หนึ่งบาทหนึ่งใบยี่สิบบาทบาทถ้าห้าใบคิดหนึ่งร้อยเห็นไหมมีราคาโปรด้วยเห็นไหมเนี่ย โชคดีนะจ๊ะน้องๆหนูๆขอให้โชคดีจ้ะ ที่สนับสนุน วันนะครับ รายได้ส่วนนี้ จะหาไปซื้อไฟโซลาร์เซลล์ติด เอ้ยถ้าโยมไม่มาทำบุญอาตมา อย่างเดียวโซลาร์เซลล์ให้กับวัดบ่อไร่เราได้เที่ยวงาน เราได้บุญได้รางวัลกลับบ้านไปขอให้รางวัลใหญ่ๆโชคดีติดมือไป รางวัลใหญ่ๆอยู่ด้านนี้จ้าแม่จ๋าน้องๆอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าราคายี่สิบบาทมาด้านนี้เลยเร็ว หนึ่งบาทยี่สิบบาทหนึ่งบาทหนึ่งใบสาวบาท เครื่องใช้ไฟฟ้ามีที่นี่ทีเดียวยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ถ้าได้รางวัลใหญ่คณะกรรมการช่วยบอกโฆษกด้วยเลย ท่านเขาท่านเขาพูดเลยจักรยานเขาท่านเขาเป็นคนประกอบเบรกมันมีแต่ว่าพี่ต่อยบอกรีบเอามาก่อนยังไม่ได้ประกอบเลยใช่ไหม เออ ติดตั้งในวัดบ่อไร่ของเรานั้นค่าใช้จ่ายในการเสียค่าไฟฟ้าอาจจะน้อยลง ใช้ไฟฟ้าไปเลย ของที่ท่านเห็นอยู่นี้นะเก็บ หมดแล้วหมดเลยคืนนี้หมดเท่านี้ก็หมดเท่านี้พรุ่งนี้มีมาใหม่อีก นะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือส่วนหนึ่งนะจ๊ะ อีกเครื่องใช้ไฟฟ้าราคายี่สิบบาทกลับบ้านไปเร็วๆมาเอามามาเปลี่ยนหมด
เข้ารอบแล้วครับหมูป่าท่าประดู
แล้วในบ้านจะเอาไปตรงไหน
เดี๋ยวไปเจอกับใครมาลุ้นกันทีหนึ่ง
ไม่ใช่นะ พี่กู้ภัยมา
ตังทุกบาททุกสตางค์นะครับ ให้กับวัดบ่อไร่นะครับ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายนะครับ
ที่อยู่ในนี้
ตอนนี้
หลวงพ่อบอกว่าไม่เอากลับบ้านนะโยมไม่เอาเข้าวัดอีกแล้วนะ
หมูป่าทีมหมูป่าท่าประดูนะฮะ เจอศึกหนักนะฮะ
ให้ ญาติโยมไปให้หมดเลยแต่มี
แชมป์เก่า
มติว่าให้ญาติโยมมาตักเอาไปอยากได้อะไรก็มาตักเอาไป
ถือว่าเป็นแชมป์ระดับประเทศเลยนะฮะลุง มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับซึ่งก่อนหน้าก็ ชนะเข้ามา
ใบเดียวยี่สิบบาท
ตอนนี้ก็มาเจอรอบที่สองนะครับ
ถ้าท่านเอาห้าใบ
การแข่งขันก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ทางคณะ คิดราคาโปรให้หนึ่งร้อยบาท มีไหม ใบเดียวยี่สิบบาทห้าใบทางคณะกรรมการคิดหนึ่งให้ทำบุญ เรามาสนุกกันวันนี้คือวันสนุก เราก็สนุกได้ เขาไม่ขายนะร้านคนสักเขาไม่ขายนะ ไปที่ เขาก็ไม่ขายที่จันทร์ก็ไม่ขายมีที่วัดบ่อไร่ที่นี่ที่เดียวจ้า ยี่สิบบาท จ้ามาลูกและสะใภ้ของเรานะจ๊ะ หนึ่งบาทหนึ่งใบยี่สิบบาทเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่สิบบาทรายได้ส่วนนี้ไม่ได้เข้าพระของคณะกรรมการคนใดคนหนึ่งไม่ได้เข้ากระเป๋ากู้ภัยคนใดคนหนึ่งนะ เพื่อหารายได้เอาไปซื้ออุปกรณ์ไฟโซลาร์เซลล์ติดตั้งในวัดบ่อไร่ของเรา ภาระหนึ่งค่าไฟฟ้าเนาะแต่ถ้าเราติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้า เอาขอให้หลานโชคดีจ้าขอให้หลานโชคดีเอาจักรยานกลับบ้านไป ลุงบอกว่าถ้าได้จักรยานนะต้องไปหาช่างซ่อมเบรกเลยนะลูกนะ ลุงต่อยเขาพูดเล่นเขาซ่อม
สวยไม่เกี่ยวนะครับ
คืนพรุ่งนี้อีก รางวัลที่ท่านเห็นนี่เฉพาะคืนนี้คืนเดียวนะเจ้า
น่ากลัว
ใครน่ากลัว
ให้มาเที่ยวน่ากลัวกว่าเยอะ
คณะกรรมการน่ากลัวเหรอ
ก็ไปบอกไลน์แมน
ลายแมนไม่มีชาวบ้านแล้ว
ก็บอกมานะครับเดี๋ยวประกาศหาให้ฮะ
ไม่ต้องประกาศไม่มีใครมาแล้ว หนึ่งบาทหนึ่งบาทยี่สิบบาทจ้า ขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่จัดสรรนะ ที่มาอุดหนุนสนับสนุนกิจการวัดบ่อไร่ของเรานะ ท่านก็เป็นช่างไฟนะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวได้งบประมาณครบแล้วบอกท่านนะเดี๋ยวท่านมารับจ้างทำไฟโซลาร์เซลล์ให้ ไม่คิดราคาแต่ขอให้หลวงพ่อซื้ออุปกรณ์มานะต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่จัดสรรนะท่านเป็นช่างไฟ ช่างไฟโรงงานระยองเลยนะ ทำงานระยองทำงานที่ระยองเป็นช่างไฟได้รางวัลกลับบ้านไปเลย หนึ่งใบยี่สิบบาท
ไม่ธรรมดาครับ ลุงจัดสรร แชมป์จริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวชิงกันพรุ่งนี้นะครับ